การทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม นับเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น บนดินแดนที่ราบสูงแห่งนี้ ซึ่งไหมมัดหมี่บ้านจะโปะ ก็เป็นหนึ่งภูมิปัญญาที่ตกทอดกันมาจนกลายเป็นอาชีพ สร้างรายได้ในรูปแบบผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านจะโปะเป็นชุมชนที่อยู่ในอำเภอปักธงชัย ที่แม้วันนี้จะไม่ได้เลี้ยงไหมเองเหมือนในอดีต แต่ยังคงกรรมวิธีการทอผ้าไหมแบบดั้งเดิมไว้ และพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองยุคสมัย ทั้งในรูปแบบเสื้อผ้าไหมชายหญิง ผ้าคลุมไหล่ กระเป๋า หมวก ของที่ระลึก และสินค้าแปรรูปจากผ้าไหมค่ะ
กรรมวิธีที่ทำกันมาแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีลายโคมห้าโคมเจ็ดโคมเก้าเป็นหลัก มันก็จะต่อลายอื่นๆไปได้ เพราะตัวนี้เป็นลายพื้นฐานในการทำลายมัดหมี่ เอกลักษณ์ของผ้าไหมมัดหมี่บ้านจะโปะก็คือ การทำผ้ามัดหมี่ที่มีลายไม่ยุ่งยากซับซ้อน ก็จะมีแค่หนึ่งสีหรือสองสีเท่านั้น ก็จะมีการสอดแทรกไหมหางกระรอกเข้าไป จะมีลวดลายหลากหลายขึ้น มีความร่วมสมัยขึ้น คือมีการพัฒนาต่อยอดอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราทำลายได้หลากหลายลาย เราสามารถเอาไปทำหรือดีไซน์ชุดต่างๆได้ได้หลากหลาย รู้สึกภูมิใจอย่างมากอย่างสูงเลย ที่ที่ผ้าไหมของหมู่บ้านเราเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อยากฝากคนรุ่นรุ่นใหม่ๆ อยากให้มาสืบสานต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไหมของเราไว้ อยากให้เด็กรุ่นใหม่รักความเป็นผ้าไทยผ้าไหม
ไหมมัดหมี่บ้านจะโปะ หนึ่งในอัตลักษณ์ผ้าไหมทอมือของชาวโคราช ที่หากได้มางาน Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ต้องไม่พลาดไปเยี่ยมชม และซื้อกลับไปเป็นของฝากกันนะคะ